หลังจากที่อ้อยนั้นตรวจพบว่าทารกในครรภ์ซึ่งมีอายุ ห้า เดือนเศษของอ้อยนั้น เป็นทารกแฝดสยามที่มีลำตัวติดกัน แพทย์จากคลินิกเล็กๆที่อ้อยฝากครรภ์ไว้ที่จังหวัดสมุทรสาคร จึงแนะนำว่าอ้อยนั้นน่าจะมาได้รับการตรวจวินิจฉัยให้แน่ใจอีกครั้งหนึ่งที่แผนกสูตินารีแพทย์ที่โรงพยาบาลศิริราชนะครับ
ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็เจอว่าเด็กสองคนนี้เนี่ยมีส่วนของหน้าอก แล้วก็ส่วนท้องที่เชื่อมติดกัน
ครับ
แล้วก็เรายังพบอีกว่าเด็กคนนี้เนี่ยแชร์ผนังบางส่วนของหัวใจ
อืม
ด้วยกัน มีหัวใจสองข้างเนี่ยเข้ามาของทั้งสองคนเนี่ยเข้ามาติดกันตรงกลาง
อืม
นะครับ กระดูกหน้าอกเนี่ยไม่มี
อ๋อนี่ก็คืออันนี้ก็คือเด็กคนหนึ่งตรงนี้นะครับนี่คือเด็กอีกคนหนึ่ง
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้ามองเข้าไปข้างในจะเห็นหัวใจอันนี้นะครับ
ใช่ครับ ครับ ในช่องท้องของเขาเมื่อเราดูด้านในช่องท้องเด็กเนี่ย เด็กสองคนนี้เขาใช้ตับร่วมกัน
ครับ
นะครับ จะเห็นว่าตรงกลางนี้เนี่ยเนื้อเทาๆตรงกลางนี่คือเนื้อตับ ที่เขาใช้ร่วมกัน
อา ครับ
แล้วก็นี่เป็นอวัยวะเพศของเขา ก็บอกให้คุณแม่เขารู้ว่าเขาเป็นลูกสาว แต่นอกจากนั้นเนี่ยอวัยวะส่วนอื่นไม่ว่าจะเป็นแขนหรือขา ของเขาต่างมีของเขาเองแยกกัน
ครับ
ครับ
อ๋อนั่นก็หมายความว่าถ้าพูดถึงอวัยวะภายนอกก็คือว่าต่างอ่า
ต่างคนต่างมี
แล้วก็สมบูรณ์ครบใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
จากสถิติข้อมูลทางการแพทย์ระบุไว้ว่านะครับโอกาสในการเกิดฝาแฝดที่มีลำตัวติดกันนั้นเกิดขึ้นได้น้อยมากนะครับมีโอกาสเกิดขึ้นเพียงแค่หนึ่งในห้าหมื่นถึงหนึ่งในแสนครั้งของการตั้งครรภ์เท่านั้นเอง แต่ว่าครั้งนี้ก็มาเกิดขึ้นกับอ้อยนะครับ
อ้อยอาการเป็นยังไงช็อกเลยไหม
มันก็เบลอ ๆ ไปเลยแบบว่าทำใจไม่ได้ ก็ไม่คิดว่าลูกเราจะเป็นอย่างงี้ อะไรอย่างเงี้ย เดินไปเห็นเด็กคนอื่น ก็คิดถึงย้อนถึงลูกเรา
ครับ
ลูกเราทำไมไม่น่า ไม่น่าเป็นอย่างงี้เลย ทำไมไม่เป็นอย่างเด็กทั่วไปนะ
อืม
อะไรอย่างงี้
ครับ
จะมาเกิดทั้งทีทำไมไม่มาเกิดดี ๆ อะไรอย่างเงี้ย ขนาดเราไม่ได้กินอะไร ยาเยอเราก็ไม่ได้กิน ทำไมมันเป็นแบบนี้ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็คิดว่าลูกเราจะต้องแข็งแรง คิดไปทั่วเลยอะ มันฟุ้งซ่าน บอก มันบอกไม่ถูก ไม่รู้จะ ลูก ไม่รู้จะเริ่มต้นคิดอะไรก่อน มันก็ไปเรื่อย ๆ เรื่อย ๆ ยิ่งอยู่คนเดียวก็ยิ่งคิดมาก
อืม
น้ำตาร่วงตลอดเลย
ชีวิตน้อยๆทั้งสองชีวิตในท้องของอ้อยนั้นค่อยๆเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับเช่นเดียวกับความวิตกกังวลและห่วงใยของผู้เป็นแม่ถึงโอกาสในการรอดชีวิตของลูกรวมทั้งอนาคตของลูกน้อยของเธอหลังจากที่คลอดออกมาแล้วนะครับ เธอต้องเผชิญกับสภาวะเช่นนั้นอยู่นานหลายเดือนจนกระทั่งอายุครรภ์นั้นครบแปดเดือน เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีทารกแฝดสยามที่มีลำตัวติดกันเพศหญิงก็ได้ลืมตาออกมาดูโลกนะครับ พ่อของทารกน้อยทั้งสองตั้งชื่อลูกสาวฝาแฝดของเขาว่าอุ้มและอ้อมหรือมีชื่อจริงว่าปานตะวันและปานวาด ด้วยน้ำหนักแรกเกิดของทารกน้อยทั้งคู่นะครับที่มีน้ำหนักเพียงแค่ สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบ กรัมเท่านั้นเองเทียบได้กับเด็กทารกที่มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงดีเพียงแค่หนึ่งคนเท่านั้นนะครับ ทั้งปานตะวันและปานวาดหลังจากที่คลอดออกมาแล้วจึงต้องไปใช้ชีวิตอยู่ในห้อง เอ็น ไอ ซี ยู ที่หออภิบาลเด็กทารกแรกเกิดอยู่ที่นั่นนานถึง ห้า สัปดาห์ด้วยกันนะครับ จากนั้นจึงถูกส่งตัวมายังแผนกกุมารชั้นสี่ตึกอนันทมหิดล
ตอนผ่ามาครั้งแรกเนี่ยเด็กก็ ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นักนะครับโดยทั่วไปเนี่ยเด็กที่ตัวติดกันตั้งแต่ทรวงอกถึง หน้าท้องส่วนบนเนี่ยนะครับ ส่วนมากจะติดกันที่ตับทีนี้รายนี้มีตับก็ติดหัวใจก็ติดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคนนี้ที่คลอดออกมาเราก็เป็นกังวลมาก
พอเราวิเราวินิจฉัยได้ ได้ในได้ในระดับหนึ่งว่าอะไรติดกันบ้างแล้วจะต้องทำอะไรต่อไปตอนนั้นเราวางแผนยังไงต่อไปบ้างครับ
สิ่งที่เราต้องทำก็คือ เลี้ยงให้เด็กโตก่อนนะครับนะเพราะว่าตอนนี้ถ้าเด็กไม่แข็งแรงเนี่ยนะฮะจะทำอะไรก็ลำบากเพราะฉะนั้น เราก็คิดว่าตรงจุดนั้นเราคงยังพยายาม ช่วยเหลือให้เด็กเจริญเติบโตไปก่อนนะครับ
เขา เขาเสียใจ เขารับไม่ได้อะค่ะว่า แล้วเขาจะเลี้ยงลูกได้ยังไง
อืม
ลูก
ครับ
ติดกันแบบนี้ สอง คนจะผ่าตัดได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาวิตกกังวลมาก
ครับ
แล้วก็
อืม
รู้สึกว่าเขา
ดิว คือดูสภาพเหมือนหดหู่ใจ อย่างงั้นเหรอครับ
เศร้าค่ะ ค่ะ
เออ
คุณแม่ก็บอกว่าคุณแม่น่ะเครียดมาก มีปัญหาเรื่องการอุ้มการให้นม
ครับ
นะคะ
ครับ
ก็ยังดูดไม่ได้ ดูดกลืนไม่ได้นะคะ ก็ต้องให้ทางสายยางอยู่
อืม
คุณแม่ก็จะเครียดแล้วก็จะ บางครั้งก็จะเอ่อร้องไห้หรืออะไรอย่างเงี้ย
น้องดูดนมไม่ได้เหรอคะ
ดูดได้ค่ะ แต่มากลางคืนจะไม่ดูด น้ำหนักได้น้อย
คนไหนอะคะ
คนเนี้ย
คนเล็ก
คนเล็ก
คือต้องให้อาหารทางสายยาง
หนักไหม อุ้มลูกเดินหนีเลยนะ มีอยู่วันหนึ่งอะ จริง ในใจนึก เฮ้ย คอยดูนะ เดี๋ยวจะลงลิฟต์กลับบ้านให้ดูเลยอะไรเงี้ย พอไปถึงหน้าลิฟต์ คิดได้ว่า ลูกเราเป็นอย่างนี้เราจะกลับไปทำไม อยู่ที่เนี่ยก็ดีแล้วอะไรเงี้ย เดินกลับมาใหม่อีก
แสดงว่าชีวิตช่วงต้น ๆ ที่ย้ายมาอยู่ต้องมาดูแลลูกด้วยตัวเองนี่มันก็แบบว่า มันก็เหมือนกดดันเหมือนกันเนาะ
ลำบากมากเลย กดดัน
อืม
แล้วเราก็ไม่เคยนอนแบบว่านอนใต้เตียงเงี้ย
ครับ
อยู่บ้านเราก็ไม่เคยใช่ไหม พอมาอยู่ที่นี่เราต้องนอนใต้เตียง ต้องดูแลลูกแบบใกล้ชิด
อืม
อาบน้ำก็ต้องรีบ กินข้าวก็ต้องรีบ ปกติแล้วเราไม่ใช่เป็นคนรีบๆอะไรเงี้ย มันจะเหนื่อยเป็นโรคไทรอยด์มันยิ่งเหนื่อย
อืม อืม
นั่นแหละ ก็เลยทำใจไม่ค่อยจะได้ก็เลย
ตอนนั้นกดดันนี่อายไหมเวลาคนเดินผ่านไปผ่านมามาดูมามองดูลูกเรามา
ไม่ ไม่อาย มันโมโหมากกว่า
อืม
เห็นลูกเราเป็นตัวอะไรถึงได้มาดูกัน เขาก็พูดต่างๆนานาที่ว่าบางครั้งเรารับไม่ได้เงี้ย
อืมว่ายังไงสงสารอย่างงี้เหรอ
สงสารน่าสมเพชอะไรเงี้ย
อืม
ทำไมเขาไม่ผ่าให้สักทีนึง ผ่าให้จะรอดไหมอะไรเงี้ย
อืมๆ
เราก็คิดมากอยู่แล้วอะเจอคำนี้ขึ้นมาก็เจ็บใจ
ครับ ครับ
ไม่อยากจะพูดกับใครเลย คน
อืม
ข้างเตียงเขามาถามอะไรเงี้ย จะไม่พูดเลย
ครับ
จะเงียบ จะอยู่กับลูก มันไม่มีอะไรที่ว่าจะทำให้เราหัวเราะได้เลย
อืม
ยิ้มได้เลย เครียดมากๆเลย
อืม
พอตกกลางคืนมาดึกๆก็อุ้มลูกร้องไห้
อืม
คิดว่าถ้าเกิดว่าเขาโตมาจะเป็นยังไง แล้วใช้ชีวิตแบบไหนนะ ถ้าเราไม่อยู่เขาจะ ถ้าเขาผ่าไม่ได้ขึ้นมาจะทำยังไง ถ้าผ่าแล้วตายสองคนเราจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
แล้วอะไรอะมันทำให้เราหายเครียดได้หายความกดดันได้
ทีนี้ก็จะมีแม่ๆมาคุยกับเราเนี่ย บอกดูซิ ดูซิข้างในอ่ะเขาเป็นเยอะกว่าเราอีกอะไรเงี้ย ทำไมต้องคิดมากอะไรเงี้ย
อ๋ออืม หมายความว่าคือแม่ๆแม่ๆของเด็กคนอื่นที่เขามานอนที่นี่
อยู่เตียงข้างๆเนี่ย
ครับ
ทีนี้เขาก็จะเป็นแบบ เมื่อก่อนนี่เขาลูกเขาจะท้องเสียอะไรเงี้ย เหลือตัวนิดเดียวเอง ตั้งแต่น้ำหนักเยอะๆเงี้ย เขาบอกเนี่ยดูซิลูกเขาอ่ะ
อืมๆ
เขาแค่ไหน ลูกเราอ่ะแค่ไหน ยังแข็งแรงอะไรเงี้ย
อืมครับ
เราก็เลยแบบเปิดใจกว้าง
อืม
จน จนมีวันหนึ่งเห็น เห็นลูกอ่ะ เห็นลูกแบบว่ามองหน้าเราแล้วเหมือนน้ำตาเขาจะไหลอ่ะ มีวันหนึ่ง
อืม
วันนั้นอ่ะ
ครับ
ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเราอารมณ์ดีนะ ลูกเราก็คงจะอารมณ์ดีเหมือนเรา ก็จริงๆด้วย
อืม อืม
เราร้องมันก็ร้อง ลูกอ่ะ
เอออ๋อคือแม่ร้องลูกก็ร้องใช่ไหมอา
ก็เลยแบบยิ้มดูสักวันหนึ่ง ลูกก็ยิ้ม เราก็ต้องยิ้มได้
อืม
ก็ ก็เลยเห็นว่าตอนนี้พัฒนาการอารมณ์ดีขึ้น สงสัยยิ้มให้ลูกคุยกับลูกมั้ง
อืมอ๋อหมายความว่าถ้าเราถ้าเราจิตใจแข็งแรงดูแลลูกเราดีเดี๋ยวก็ลูกก็คิดว่าลูกเราจะต้องแข็งแรงตามเรา
ก็เลยคิดว่าลูกสู้แม่ก็สู้นะ
อืม
ลูกอยู่แม่ก็อยู่ ตอนนั้นคิดนะ ลูกสู้แม่สู้ ไหน น่า น่า ยิ้มหน่อยเจอยิ้มหน่อยดิ เจอยิ้มหน่อย เจ้ย อือหือ ยัง ทำไมต้องดันด้วย ไหนไหนใครแกล้งลูกโอ้อารมณ์ไม่ดีเนี่ย ทำไมอ่ะ
เนี่ยเอาแล้วคว้าหัว โอ้ยฟาดหัวเขาแล้วใช่ไหม